ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Modern Warship นะ เห็นอย่างนี้ถึงแม้มันจะเป็นเรือเริ่มต้น ยู เอส เอส Hurricane นะครับ แต่ก็ใช่ว่าผมจะมีแค่เรือลำนี้นะ ปกติอย่างที่ทุกท่านเห็น เวลาผมเล่นเกมไหน มันมักจะมีตัว มหาภัย อย่างเช่น อาร์ เอฟ Admiral คุณเนตซฟคุณเนตซฟเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเป็นรู้สึกเหมือนเป็นเรือรัสเซียมั้ง อืมใช่เป็นเรือรัสเซีย วันนี้เนี่ยผมจะมาใช้ตัวนี้เพราะผมรู้สึกอินกับเรือรบขนเครื่องบินนะผมชอบมากเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีวันหมดเหมือนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมีวันหมดแต่ว่าเครื่องบินเนี่ยมันต้องชาร์จและจากนั้นก็จะมาชาร์จและจากนั้นก็จะมา อืมผมก็เลยชอบนะคะอันนี้ก็เป็นของรัสเซียนะคือเกมนี้มันเป็นเกมเรือรบไงผมก็เลยชอบเมื่อก่อนผมมีเกม World of Warship ด้วยนะผมกะว่าจะรีวิวแต่ว่ามันเด้งเวลาผมกดเข้าไปแล้วมันเด้ง What the hell is going on เลยมาอันนี้คือปุ่มเริ่มสู้นะส่วนอันเนี้ยคือจะให้เลือกโหมดนะฮะอันนี้คือ Quick Game เหมือนจะเป็นออนไลน์เอ๊ะออฟออฟไลน์เอ๊ะอันนี้ก็ออฟไลน์เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น What the ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่อันเนี้ยคือเราสร้างห้องนะครับหรือว่าเราจะเป็นคนเข้าห้องก็ได้ถ้าเรากด create อันนี้คือวิธีการเลือก map ถ้าเรากด create ก็คือการสร้างห้องถ้าเราใส่เกม ไอ ดี ก็คือเราเข้าห้องของคนอื่นนะฮะมาพร้อมแล้วก็มาชมกันเลยเดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็น ซี เอ็น Type ศูนย์ ห้า สาม เอช สอง จี เจียงเหวยนะเอ๊ะมีเจียงเหวยหรือเปล่าจำไม่ได้จำเนี่ยอ่ามีแค่ เอช สอง จี เอ๊ะแล้วผมไปเอาเจียงเหวยมาจากไหน อาร์ เอฟ Grad เนี่ยผมมีอยู่ห้าหกลำนะรวมนี้ก็เป็นหกเฮ้ยอีแท็บเลื่อนจังมาถ้าพร้อมแล้วก็มาชมกันเลยเนี่ยเออผิดเออเมื่อกี้ผมมี quest เนี่ยผมเคยสอยฮอมาแล้วนะคือเดี๋ยวผมจะรีวิวเครื่องบินแต่ละลำให้ดูคือเวลาออกไปเนี่ยมันจะออกไปเป็นฝูงบินแบบสามเลยนะคะอย่างชอบเลยเพื่อเอาจริงอ่ะเออเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกกระตุกแปลกๆอันนี้ก็คือฮอนะคะถ้าเรากดอันนี้ก็คือสลับไปดูอย่างอื่นนะคะจะมีแค่เรือกับเครื่องบินที่เราดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ strike fighter นะคะจะเป็นแค่ fighter เฉยๆเราสามารถควบคุมได้คือเครื่องบินปกติแหละส่วนอันนี้คือ strike fighter มันเอาไว้จู่โจมเครื่องบินโดยเฉพาะ ห้ามเข้าไปในพายุนะ เดี๋ยวมันจะ โดนพัดยับเลย อ่า นั่นไงฝั่งข้าศึก ไม่แนะนำให้นำตัวนี้เข้าไปสู้กับเรือนะ ถ้าหากมันไม่ได้ปล่อยฮอฮอหรือว่าอะไรมา หรือว่าเครื่องบินมา เพราะว่าตัวเนี้ยเอาไว้สอยเครื่องบินโดยเฉพาะเลย เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้ไม่ว่ามือชินเน แตก นั่นแหละ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ขอแค่นั้นแหละ นั่นแหละที่ต้องการ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือ missile battery นะ ก็คือที่ยิง missile แหละ ส่วนอันนี้คือ grenade launcher grenade launcher มา เนี่ยมันก็จะยิงแบบเนี้ย อืม ยิงแบบรัวๆเลย บึ้ม เต็มข้อไหมล่ะ
เราจะกิน
ส่วนเนี้ยเป็น missile ที่ไม่มีใครต้านทานได้ คือมันไม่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 มีใครยิง เท่าที่ผมเห็นนะ นั่นไงเอาเรื่องอ่าฮ่า ยิงไม่ทันยิง ยิงไม่โดนก็ตายไปนะจ๊ะ นั่นไง นั่นไงฮอ ฮอเอ้ย อย่าเพิ่งตาย ฮอ โอเค strike fighter เดี๋ยวผมจะจัดการ strike fighter ก่อนแล้วกัน เอาให้มันแบบ เผื่อๆไว้ก่อนอ่า เอาเรื่อง เอาเฮ้ย อ่า เอาเรื่อง แปลว่าต้องมี submarine อยู่แถวๆนี้ปะไม่ก็มีเรือแบบลำๆอ่ะ นั่นมัน ไอที่ แทนนั่นไง นั่นไง เอาจริงด้วย อันนี้ก่อน นี่ก่อน ส่ง ส่งฝูงบินนี้ไปก่อน จำได้ว่าฝูงบินนี้เป็น fighter แบบปกตินะ อ่ะ เอาเรื่อง ผมผมโดนยิงแน่เลย สักพักผมก็จะโดนยิง สวนกลับ ไม่เป็นไร ชายชาติทหารของผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วและสักพักเลือดผมก็จะหมด ช่างมันเพราะมันโหลดได้ เอาไปกิน ต้ม อ่ะ แล้วปล่อยบอท บอทฝากด้วย อย่าทำให้พ่อขายหน้านะ ถ้าพ่อขายหน้า พ่อก็จะอาย มาคราวนี้แหละ <laughs> แปลว่า fighter ของผมตาย ถ้ามันขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะฮะ แปลว่ามันยังไม่ตายนะ ก็ไม่ต้องถามว่าถ้าเกิด cooldown แปลว่าอะไร สำหรับคนที่เล่น เรือรบของเครื่องบินเป็นก็คงจะรู้นะ มันก็คือเรือลำนั้นได้ตายลงไปแล้ว มีงานศพไหมฮะ ถามจริง ไม่มีเบื้องหลังความงานศพเลยอ่า เอาเรื่อง ไอ้จอก เอาเรื่องเหรอ ไอ้จอก ไอ้เปียก ไอ้ตัวกระเปียก เต็มข้อไปหนึ่งตัว Missile battery ไอ้โดนก่อนไอ้โดนก่อนไอ้โดนก่อน สรุปไม่มีใครโดนเพราะมันตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวโอ้โหผมยังไม่ยิงเพราะว่า เออเอาจริงฉลองก็ได้นะ แล้วก็ตัวนี้บินออกไปไอ้ Strike Fighter เพราะยังไงซะพวกผมก็ชนะอยู่แล้วคือคือคือผมไม่ได้ขิงนะบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าดูดิ เหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วอะอ่ะเนี่ยดู ไม่ชนะก็แปลกผมฆ่าได้ลำหนึ่ง โอเคเดี๋ยวดู quest ผมก่อน quest ผมมันเหลือเท่าไหร่เหลือเหลืออยู่อันเดียวแหละอ๋อฆ่าได้เจ็ดตัวแล้ว โอเคขออีกสามตัวขอร้องอะ คือไอตัวเนี้ยผมชอบนะแต่ว่า มัน ไม่ได้บูอ่ะ คือผมชอบเอาเครื่องบินไปบูนะโดยเฉพาะ Strike Fighter เพราะว่าผมมองว่าพวกเฮลิคอปเตอร์พวกอากาศยานเนี่ยมันฆ่าง่ายดีไงอันนี้คือผมเล่นออฟไลน์นะน่าจะบอกว่าออฟไลน์เมื่อกี้ เอาเอ้ยโอ้ลืมกดใช้ เอาเข้าไป เอาที่สบายใจเลย แล้วเรือเนี้ยมันก็ช้าด้วยไงช้ามากกี่น็อตจำไม่ได้ แต่ไอ ซี เอ็น Type ศูนย์ ห้า สาม เอช สอง จี ของผมเนี่ยอัปเกรดมาเป็นยี่สิบน็อตแล้ว มา อ่านั่นคือหนึ่งตัว ส่งอากาศอืม เหมือนกดแค้นอะไรผมมา ล่วงซะเหอะนั่นแหละ เพน อ้า คือเอาจริงๆนะเรือรบขนเครื่องบินโกรธกันเองทำไม อืม โอเคผมจะไม่วิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวผมอ้าว ไม่น่าเลย นั่นมัน ยู เอส เอส Independence ฝั่งเราเดี๋ยวแล้วทำไมไปล็อกโค นี่ผมอยากได้ ยู เอส เอส Independence เร็วเร็วล็อก บอกให้ล็อก นั่นไง โอ้อย่างไวเลยมันอัปเกรดระดับไหนมาเนี่ยถามจริง ขนาดพระเจ้ายังต้องร้องขอชีวิต ยู เอส เอส Independence เอาไปกิน หิวไหมหิวไหมหิวไหม ล่วงไปแล้วผมยังไม่ได้ฆ่าสักลำเลย
มันยังไม่หิว
โอ้ขอร้อง you know เอาไป สามนัดสะบัดช่อไหมล่ะเอ้ยลบก่อนลบก่อนลบก่อนอู้เกือบตาย เอ๊ะเอา เอาเรื่อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนีมาหาอ้า เอาจริงดิ อันนี้อะไรอะ ช่างมันยิงเลย ใช้ตัวนี้ แล้วก็ปล่อยให้บอททำงานนะ ทำงานทำหน้าที่ของนายไป อ่า นนส่งเพื่อฮะ เพื่อเล่นเกมอยู่ you know เออต้องการอะไรจากเราหืม โอเคผมไม่น่าไปเปลี่ยนเลย จังหวะนี้เลยฮะ โอ้ my มิวจิน เฮ้ยทำไมเครื่องบินมันแบบ เอาไปกินตุ้มคือเอาจริงๆอะ grenade launcher ของผมเนี่ยมันอยู่ด้านหลังนะ ก็เลยอาจจะมอง ไม่น่าได้ไม่น่าได้น่าจะยิงไม่ได้ละ เดี๋ยวนะอย่าบอกว่ามันตายแล้ว <coughs> เอ้ยแล้วผมจะเปลืองไปทำไมเนี่ยเปลืองกระสุนทำไม เอาเรื่องใช่ไหม นายมันเด็กไม่ดีรู้หรือเปล่าไอเด็กโคง เอาไป
ชอบผง
ติดโขดหินก็ช่างแล้ว
เอิม
จะยิงให้ยับเลย โอเคตัวนี้ไม่ใช่เรือรบขนเครื่องบินอย่างที่ท่านเห็นนะ อ่ะ
เชียเชีย
เอาเรื่องเฮ้ย เอาเรื่องนะ นายมันเป็นเด็กเอาเรื่องจริงๆอ่าโดนนิดหน่อยโอเค อย่าเพิ่งตายนะเหลืออยู่เก้าหมื่นมันเหลืออยู่เท่าไหร่น่าจะน่าจะน้อยกว่าหมื่นนะเพราะว่ามันเป็นเรือลำเล็ก ส่วนของผมเนี่ยเป็นเรือลำใหญ่มาก แป๊บนึง กลัวมันจะยิงอะไรมา เอาเรื่องเฮ้ย โอ้แล้วแล้วใครมัน last shot เนี่ย เฉยเลย หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่ของผม เมื่อกี้รู้สึกเหมือน cooldown อยู่มาครั้งนี้ผมจะใช้ ซี เอ็น Type ศูนย์ ห้า สาม เอช สอง จี นะฮะก็อยู่นี่อะ ถ้าเข้ามาในเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะเจอแต่เรือของเรือที่เรามี แป๊บนึงนะ มันออกยังไงล่ะนี่อ๋ออย่างนี้ แต่ถ้าอยากใช้เนี่ยเออก็ต้องไปกดเลือกทาง ship นะ นี่ต้องกดใช้ทางนี้ ถ้าเข้าไปในเวิร์กช็อปเหมือนจะกดใช้ไม่ได้มั้งอย่ามาได้ตอนนี้นะเออดี ไอ้แป๊บผมอยากรู้ว่า Air Defense ตัวนี้เป็นยังไงอ๋อนี่ไง Air Defense มันจะเป็นปืน auto auto ยิงเลย auto ยิงใส่อากาศยานนะไม่ใช่ auto ยิงใส่อะไรหรอก ก็ฆ่าไปได้แปดตัวละทั้งหมดโอเคเหลืออีกสองตัวผมกะว่าจะ ครบเลยผมจะทำ quest เนี้ยเออฉลองเลย ฉลองเล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วก็จะลงเอาจริงก็ไม่ได้เล่นครั้งแรกหรอกแต่จะลงครั้งแรก แต่ตัวนี้เป็นเรือสายบูนะคือ อยากจะ เฮ้ยเกมนี้มีฉายานะฮะ คือมือสอยฮอ ผมเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นมือสอยฮออันดับหนึ่งของโลกตรงไหนฮะ
อือ
เอ้แต่ผมเป็นมือสอยฮอที่เก่งจริงนะ ไม่ได้โม้นะ แต่ว่า เอาฮอสอยฮอก็ได้อะแต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็ใช้เวลานานหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง
ถึงหนึ่งชั่วโมง
ฮอลำนี้มีเป็น เอ๊ะ ตัวตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อว่า ดับเบิลยู แซด สิบ Cake นะ ไม่ใช่ C I K E นะ C A I C โอเค เกิน สามจุดสาม นี่ สามจุดห้า นี่ สามจุดสาม อ่ะ นั่นไง มือสอยฮอ My name is มือสอยฮอ เพราะงั้น ชีเน่
โดด
เออ ไม่น่าจะโดน แต่ผมชอบยิงสุ่ม แล้วปืนก็กากสดมาก แล้วผมกะว่าจะเข้าไปใกล้กว่านี่ไง เค้ก ดับเบิลยู แซด สิบ อ้าว เพื่อกลับหลังเพื่อ ไอชื่อ ต้องการอะไร คือถ้าเป็น Strike Fighter เนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่า นั่น อ้าว ไม่ตายอีกเอาจริงดิ เฮ้ย <laughs> รอดได้ไง แตกซะ เออ นั่นแหละ แป๊บนึงแป๊บนึงศึกตรงนี้ดูเดือดมาก ดูเดือดมาก you know it is so brutal มา อยากเจอไหม
คือ
อยากกินไหม
คือ
อยากหิวไหม หิวไหม หิว missile ไหม หิว missile ไหม
มันหิวอ่ะ
Roblox ก็ถ้าเพื่อนผมเปรียบเทียบก็หิวแสงนะ นั่นแหละเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเพื่อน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 อย่ามาลัดอ่ะ พอเหอะ อ่ะ มันคงไม่ยิง flare หรอกเนาะ โอเคแปลว่ามันยังไม่ยิง flare ไม่รู้ว่า flare มันชาร์จหรืออะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันโดนอะไร เอ๊ะ ทำไมผมเลือกอ๋อ นี่ ผมว่าน่าจะไปโดนปุ่มอะไรแล้วแบบ อย่างเงี้ยตลอดอะตลอด มีปัญหาตลอด ไม่รู้ไปโดนอะไรมาแป๊บนึงแป๊บนึงเอออย่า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  อย่ามาเอาเรื่องอะไรตอนนี้เฮ้ย ยิง flare ไปยัง เมื่อเมื่อกี้มันยิง flare ใช่ปะ อ่ะ ในตอนนี้มันคงไม่รู้ว่า flare คืออะไรนะ ผมว่าไอ้ตัวนี้กากๆหน่อย เอ้ยอย่าเพิ่ง ต้องการอะไร เอาไปกิน ตูมตูมเกือบ เร็ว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 อ่ายังจะปั๊มเลือดอีก อ่าเอาจริงดิ หนุกมากไหมแกล้งเด็กเนี่ย หนุกไหมหนุกไหม แป๊บหนึ่ง missile ผมพร้อมแล้ว เอาไปกิน โอ้ไม่โอ้ไม่จิน ในที่สุดฆ่าได้หนึ่งตัว พอจะ เมื่อกี้ผมคงไม่ได้ชนอะไร Oh my god รอดใช่ไหมรอดใช่ไหม อย่ามาเอาเรื่องนะฮะคือรู้หรือเปล่าว่าไอ้ตอร์ปิโดเนี่ยเราสามารถทำลายได้นะ
ทำไมยังไงอะ
ตุ้มยิงมันอ่ะ เอาเรื่องแปลว่าตอร์ปิโดนี้คงทำลายยาก เพราะว่ามันเร็วแสนจะเร็วเร็วระดับบานตะไทยเอ้ยมีตอร์ปิโดเอ้ยมีมีทรายสองลูกอ่ะปกติผมเห็นหนึ่งลูกนะไม่รู้เป็นไร เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเล่นตลกอะไรเอาแต่ตอนนี้เนี่ยฮะ มีปืนอออืมจบ คือมันไม่ได้ win จริงๆนะคือแค่ผมตายมันก็เลยบอกว่า enemy team win อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมอยากทำ quest นั้นให้เสร็จแล้วแบบให้ท่านผู้ชมทุกคน เห็นว่าผมทำ quest เสร็จ สมบูรณ์กรอบไป ครั้งนี้ผมกะว่าจะใช้เป็น คือตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ล้านหนึ่งอยากได้มากเลยไอ้ submarine เอ๊ะดูดิใช้ได้ยัง อันนี้ล้านสี่อันนี้ เอ๊ะ
ใช่ได้
โอ้ไม่วะมูจินเดย อันนี้ล้านสี่อันนี้ล้านสองซื้อดิรออะไรอะ yeah yeah I want ในที่สุดก็ได้ submarine วันนี้แหละผมจะใช้ตัวเนี้ย ไล่ตบกันไล่ตบกะโหลกคนอื่น ไล่ตบกะโหลกแมว คือผมไม่เคยเล่น submarine มาก่อนนะขอชี้แจงไว้ก่อนว่าผมไม่เคยเล่น submarine มาก่อนเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะผมไม่เคยซื้อ ใช้ตังค์เยอะไงผมก็เลยซื้อตัวแรกๆไปก่อนผมนึกว่าข้ามไม่ได้เหมือน World of Warship World of Warship ข้ามไม่ได้ โมโหเลยเฮ้ยแต่ตัวนี้มันบุกอ่ะผมก็ไม่รู้วิธีดำน้ำด้วยมีวิธีไหม ผมขออ่ากระตุกหรือเปล่าเนี่ย เร็วไหมเหมือนเร็วเลยเฮ้ยเร็วมาก อ๋อนี่ไงปุ่มดำน้ำผมจะดำเลย อ๋อมี cooldown ด้วย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาจริงถามได้เหรอ อ๋อเออ สยองอ่ะอือฮึ เดี๋ยวแล้ววิธีขึ้นอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว กดครั้งแรกจะเป็นวิธีลงกดครั้งที่สองจะเป็นขึ้นเข้าใจแล้ว ผมจะลงเวลาหลบกระสุนแล้วกัน แต่ต้องยิงมาจากไกลๆนะเพราะอ่าสิบเอ็ดน็อตถือว่าไวนะ อันนี้ตอร์ปิโด อันนี้ก็ตอร์ปิโด launcher ตอร์ปิโด launcher เออเจริญ
แต่ไปดูน้องชื่อหนูเคยมี
รู้สึกถึงความปั่นป่วนที่จะเกิดขึ้นเลย จะบุกดีไหมเอ๊ะเดี๋ยว ฝั่งข้าศึกมีเรือรบแบบที่ขนเครื่องบินได้สองลำไม่ไม่คงไม่หนักมากอะ ผมว่ามันน่าจะล็อกเป้าได้นะไอตัวนี้ก็มียี่สิบอันนี้สิบหกอ๋อ เอ๊ะ อะ มันมี Air Defense ใช่ไหม ลงก่อนลงก่อนลงก่อน อย่าอย่าอย่ามายิงอะไรตอนนี้นะเฮ้ย ผมยังไม่อยากตาย you know นี่คือเรือข้าศึก ทำไมเวลาดำน้ำแล้วมันรู้สึกสยองแปลก
อืมเหมือนกัน
ๆ อ่า ตัวนี้คงมี Air Defense แหละ แต่ถ้าเกิดมันทิ้งระเบิดขึ้นมาคือฮาเลยนะเฮ้ย อ่ะ เอาเรื่องใช่ไหม เอาเรื่องใช่ไหมไอ้กระจอก เอาเรื่องใช่ไหม ดำก่อนดำก่อนดำก่อน ตอนนี้ตอร์ปิโดผมหมด แห่ไม่ อ่า เต็ม เต็มเลย มัน มันงัดขึ้นได้ใช่ไหม งั้นผมรออยู่ใต้น้ำดีกว่า มัน มันคงไม่ทิ้งระเบิดมาหรอก มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ใช่ไหม เอ้ย มันเห็นประวัติศาสตร์ตัวเองอะ กลัวเลย เอ้ย Air Defense ทำงานดิ เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่มี Air Defense เหรอ หลบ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 แกหยุดเลย แกหยุดเลย
เออตรงนี้ไม่ค่อยสยองมากเท่าไหร่
โอ้ มันเอาอะไรต้อง มันต้องการอะไรเนี่ยฮะ ถามจริง มันจะดำแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหม ผมไม่ชอบด้านล่าง ไม่ชอบเลย
โหน่ะ
เออ
ไม่รู้ว่ามันจะแบบ
ตายยังตายยัง มันจะยังไม่ตายนะ เอาตายแล้วเหรอ โอ้ย เละไปสองลำเลยเหรอ เอ้ย เออ เรือดำน้ำเกยตื้นทุกคน เรือดำน้ำเกยตื้น
อะไรเกิดขึ้น
เรือดำน้ำเกยตื้น
มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะ
มันเกยตื้นอะ รู้จักคำว่าเกยตื้นไหมเนี่ยนิว
รู้จักอยู่
ยิงตอร์ปิโดไป พุ่งดิ พุ่งเลยตอนเนี้ยพุ่งเลย
เกิดตื้นคือแบบ ไม่อยู่ตรงน้ำอ่ะ
เอ๊ะ นั่นมันเรือรบใช่ไหม เอ๊ะ เครื่องบินรบใช่ไหม ใช้ลำนี้แล้วกัน เนี่ย อ่ะ ปล่อยอันนี้ไป แล้วจากนั้นก็ยิงอันนี้ไป แน่จริงใช่ไหม แน่จริงก็เข้ามาไอ้กระจอก นายเนี่ยมันก็แค่ลิ้น ไอ ยู เอส เอส Nimitz ปิ้ง นายจะโดนปิ้งตะวันนี้เนี่ยแหละ โอ้ย ดูเหมือนเฟซผมจะเสร็จง่ายกว่าที่คิดนะ มายิงเลยตอร์ปิโดคือลำเนี้ยผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งเพราะว่ามีแค่ตอร์ปิโดไง อย่างเดียวเลยอย่างเดียว แล้วผมกดขึ้นทำไมเนี่ยถามจริง นั่นไง พอผมกดขึ้นก็เป็นอย่างนี้เจออะไรไม่รู้โดนยิงตายเลย ตลอด ลงไปลงไป ลงไป นี่แหละอย่างนี้แหละที่ต้องการ เฮ้ยแต่ทำไมตัวนี้อึดจัง
มันให้ไปสิบสองตัว
ก็ไม่แปลกหรอก
แล้วอ่ะ หาย
ไม่แปลกหรอกอึด เอ๊ะหายไปไหน อ๋อตายแล้วเอ๊ะเดี๋ยวแล้วอีกตัวหนึ่งมัน นู่นไงเข้าใจแล้ว ชื่อว่าอันดู คือติดเพลงขนาดนั้นเลยเหรอ
กด กดอันดูตรงไหน
ตรงไหนมีทางไปไหมให้แก้
ทางได้ไหมแค่
ตั
ตัว
ว
คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่
คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สา
สายไป
ยไป คืออันเนี้ยมันอยู่ตั้งสี่
มา ตัววันที่ไม่มี
จุด สี่จุดอะไรสักอย่างกิโลเมตร
ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไหร
อืมน่าจะอ้อมไปได้นะ มันคง
โอ้
มันควบคุมอากาศยานอยู่ใช่ไหมรู้สึกมันใช่นะ เอ๊ะอ๋อ
รักนายมันต้นไม้
ตัวนี้ไม่มีอะไรเอ๊ะอ๋อ
ได้หรือ เปล่า
เดี๋ยวผมพยายามจะเก็บเงินนะเพื่อที่ผมจะได้ไปซื้อ submarine ลำใหม่ผมรู้สึกว่าเวลามีแค่ตอร์ปิโดมันไม่หนุกอะ อยากมีอย่างอื่นด้วย อยากมีอาวุธหลายๆอันแล้วก็เพิ่มเลือดเอาซะตอนนี้เนี่ยนะ โอเคโดนลดไปบ้างละ เร็วๆดิรีบๆอ้อมดิ submarine ทำไมนายช้าจัง นะเพื่อนเก็บเลยเนาะ
กดอันดูตรงไหนถ้าดีไหม
ไอ
แค่
เข้า ไอ ซี ยู เถอะ ผมเนี่ยจะเข้าอืมมา เดี๋ยวผมได้ reward แน่ๆเลยคือแบบพอดีคนมันเก็บอ่านี่ไง อุ้ยทองห้าสิบตกใจเลย อย่างเยอะทุกคน อ่าแล้วก็ Battle Pass นี่ไงได้ของเอ้ยได้ Grenade Launcher
ได้มาเป็นชาติแล้ว
เก็บ ลูก เอ่อ loading data from server ทำไมรู้สึกว่าผมจะประสบชะตาเหมือนกับเพื่อนเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะเอาไปติดกับไอตัว แรกวะ เหมือนตัวแรกที่ผมรีวิววันนี้นะ Admiral อาร์ เอฟ Admiral อะไรสักอย่างอะ เนี่ยตัวเรือรบขนเอ้ยเรือรบขนเครื่องบินมันอยู่ก่อนหน้านี้เอ้ย แม่ บินจริงๆ
ไม่แต่งู
ไม่หรอกไม่ต้องเติมเอ้ยมี Happy Launcher Launcher
อู้ไม่ค่อยได้มีประโยชน์มากเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะ อีกอันอันนี้ happy ใช่ปะ
อือฮึ
อันนี้ก็ happy เหมือนรู้สึกเหมือนอะไรมันดีกว่านะรู้สึก เดี๋ยวขอไปที่ร้านฮาร์ดแวร์เลย Happy Launcher เนี่ยอ่ะพันสองอันนี้แปดเอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ผมใช้อันไหน มันมี Happy Launcher อาร์ บี อ่ามันก็ต้อง Inventory ใช่ไหมอ่า Happy เอา Happy ก่อน Happy พันสองอันนี้ก็พันสอง Happy แปดกิโลอ่ะแปดกิโลเหมือนกันห้า round in burst นะ Happy ส่วน อาร์ บี ยู สี่ round in burst นี่ไงที่ผมชอบ อ่ะสี่ราว อันนี้ยาวกว่า เฮ้ย Rate of Fire ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เจ็ด sec เจ็ด sec เหมือนกัน สิบหก piece สิบหก piece คือมันต่างกันตรงไหนเนี่ยถามจริง
ให้แค่เปลี่ยนสีมั้ง
อ๋อ sell เอ๊ะ sell นี่หมายถึงใช้พันห้าร้อยในการ sell หรือว่าขายแล้วจะได้พันห้าร้อยไม่คุ้มมาเพราะว่าสามพันสี่นะไอตัวที่ผมต้องการตัวไหนนะสามพันสี่มีนะรู้สึก เอ๊ะ อันนี้อะไรอ๋อ เรือลำนี้ซ้ำสำลันแพงกว่า sub อีก เอ๊ะสามพันสี่ผมจำได้ว่ามีอ๋อ
พี่ ตอม
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นี่ต้อง legend นี่สองล้าน เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้มีอะไรบ้าง โอเค อาวุธเยอะขึ้นมาหน่อย ไม่ต่างกันเลย
พี่ตอม
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ